จริงไหมฝีที่เต้านมแปลว่าเราสกปรก ฝีที่เต้านม คนท้อง คนมีลูก เสี่ยงมากกว่า ฝีที่เต้านม ยิ่งสูบบุหรี่ ยิ่งเสี่ยงเป็น ฝีที่เต้านม ถ้าไม่เคยเป็นไม่รู้หรอกว่ามันปวดแค่ไหน วันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ฝีที่เต้านม เรื่องไหนจริง เรื่องไหนหลอก มาดูความเชื่อแรกกันนะครับ ฝีที่เต้านม แปลว่าเราสกปรก ความเชื่อนี้ไม่จริงครับ ฝีที่เต้านมมีสองลักษณะก็คือเป็นฝีที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างให้นมบุตร ฝีที่เกิดตอนให้นมบุตรนั้นมักจะเกิดจากการเกิดบาดแผลที่หัวนม มีเชื้อโรคเข้าไปทางท่อน้ำนม และทำให้เกิดการติดเชื้อในต่อมน้ำนม ส่วนฝีอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นฝีที่เกิดในช่วงที่ไม่ได้ให้นม มักจะเกิดจากความผิดปกติของท่อน้ำนม ทำให้เกิดมีการอักเสบติดเชื้อและเกิดฝีขึ้นมาครับ มาดูความเชื่อที่สองนะครับ ฝีที่เต้านมอาจมีความเสี่ยงเป็นมะเร็ง อันนี้ไม่จริงครับ ฝีเป็นโรคติดเชื้อไม่ได้ทำให้เกิดเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้น แต่ตรงกันข้ามมะเร็งเต้านมอาจจะทำให้เกิดฝีขึ้นได้ครับ มาดูความเชื่อต่อไปนะครับ ฝีเต้านม คนท้อง คนมีลูกเสี่ยงมากกว่า อันนี้จริงครับ เวลาที่เรามีลูก เวลาเราให้นมบุตร ถ้าเราเอาเด็กเข้าเต้าผิดวิธี อาจจะทำให้เกิดแผลที่หัวนม เชื้อโรคจะเข้าไปทางบาดแผล เข้าไปตามท่อน้ำนม ทำให้เกิดการติดเชื้อในต่อมน้ำนมได้ครับ มาดูความเชื่อสุดท้ายนะครับ ฝีเต้านม ยิ่งสูบบุหรี่ ยิ่งเป็น อันนี้จริงครับ เวลาเราสูบบุหรี่ ในบุหรี่มีสารนิโคติน สารนิโคตินเนี่ยจะทำให้เกิดความผิดปกติของท่อน้ำนม เกิดท่อน้ำนมอุดตัน เมื่อเกิดการอุดตันเนี่ยเชื้อโรคจะเกิดขึ้นในท่อน้ำนมนั้น ทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าผู้หญิงสูบบุหรี่หรือได้รับควันบุหรี่มือสอง จะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อทำให้เกิดฝีที่เต้านมได้ครับ อาการสำคัญของการเป็นฝีของเต้านมก็คือว่าจะต้องมีปวดบวมแดงร้อน ถ้ามีอาการก็ควรจะพบแพทย์นะครับ แพทย์ก็จะวินิจฉัยว่าเป็นเต้านมอักเสบธรรมดา หรืออักเสบแล้วมีฝีร่วมด้วย คือถ้ามีฝีร่วมด้วยเนี่ยก็ต้องมีการระบายหนองออก ไม่เช่นนั้นฝีอันนี้ก็จะไม่หายการดูแลชำระร่างกาย ทำความสะอาดผิวกายตามปกติตามสุขลักษณะก็เป็นวิธีที่เพียงพอที่จะดูแลความสะอาดที่ผิวเต้านมแล้วครับ